ไม่ได้เข้า
โอ้กระดาษไม้ไอ้สัตว์
อ่า เอฟ พี ตก มีขาดปะ ไม่ขาดแล้ว อัดคลิปเลย เอฟ พี เอส ดรอป เกณฑ์ขัดคนข้างหลังนะ เอ้า กูไม่มาขัดคนที่วิ่งมาข้างหลังมึงมาขัดคอมโบกูทำไมนะพี่
What's up?
ฮะ ฮะ What the fuck เฮ้ยกูอ่านคลิปไว้อยู่เนี่ยเฮ้ย เฮ้ยกูอยากจะตาบอดว่ะเมื่อกี้นี่อะไรวะ
ฮ่าฮ่าฮ่า มาละปุ๊บปุ๊บ โดน อ้าว
เนี่ยใช้อย่างนี้ที่ฆ่าผมดีกว่า
โทษทีวะน้อง
ทำเพื่อนหน่อยดิพี่ กูอัดคลิปไว้อยู่เลยนะเมื่อกี้นะไอ้สัสเดี๋ยวกูมึง เดี๋ยวมึงได้เห็นแน่อย่างเหี้ย
คือ
ดอ
โอเค อืม
เมียมาตาย
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งไป ไม่ธรรมดาไอ้หนุ่มนี่ ต้องต่อ ระหว่างนี้พี่ดูอีโมรอหน่อย
ว้ายแปลงร่างไง
เออวาย
อ่ะ
ปากูปากูนั่นแหละดีมาก
รอดใช่ไหมนะ
เก็บดอทไว้เก็บดอทไว้
โอ้
ดอท
อุ๊ย
ปัดอืมกระเด็น
ไปอุ้ยแรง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 
หมดละหมดละหมดละ
หายตัว ออกเกม
<laughs> ออกเกม
ไอ้เหี้ย
ทำไว้ไม่ใช่เหรอ เดียวไม่ใช่เหรอ เก็บเทเดียวมาไม่ใช่เหรอ
นี่กูมาวิจัยอะเนี่ย
เออจริงป่ะ เออกระถาไม้ <laughs> โดนด้วยแต่เสียดอท
โอ้มันตีไก่มากเลย ไก่ก็ไก่ไก่ โยนสักชีวิตเกมจะได้ตึง
เนี่ย
เฮ้ยเฮีย อุ้ยไม่ได้ต่อยเลยเกินไปแอปเปิล
อ๋อเดี๋ยวมาทำบั๊กเรียบร้อย
ไปเดี๋ยวก็ขึ้น เนาะ
นั่นขึ้นจริงเหรอน้องไปนู่นแล้วแหละ
ไม่มันถ้ามันมัน skill ขึ้นมาได้เกิด เฮ้ยเราขัด โอ้พี่ขัดลงมามาไปแล้ว
เอ้ยขึ้นมาเลย
บอกแล้วมันขึ้นได้ มันต้องใช้ skill ขึ้นมา
โอ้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 มีเพื่อนนะเพื่อนขัดนะเพื่อนขัดนะ
อ่ะเรียบร้อยโดนกูหลอก
อ๋อ เอ่อขอโทษว่ะ ทำที่อะไรกูเนี่ย มา ดำ เอาเอาเอามึงมึงเห็นว่าเมื่อกี้มันทำอะไรอ่ะ เอ้ยมันชอบวิ่งหา เอาโทษทีเหม่อ
มันเสียดอนมันเสียดอนมันเสียดอน มันเสียดอนแล้วพี่ ผมลืมปิดมิวสิกเหรอวะไอ้
สวัสดีครับนายสวัสดีครับนาย
ว่ากูกดปิดไปแล้วนะเออช่างมัน
โอเคมาแล้ว Fox teeht
แต่กูอยากสู้อัลเบิร์ตอะ
เอาดิไปดิ
เดี๋ยวมันเล่น Dio ร่างใหม่ อ๋อกระตุกอ๋อโอ้ยเหี้ย อุ้ย เออเพื่อน ถ่ายโดนได้ยังไงวะ ว้าว รอเคาน์เตอร์มันตอนนี้แหละ อุ๊ย ย่า ว้า
ปมปอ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 ม
นะครับเพื่อนมันเสร็จแล้วอะ ตุ้ม ตุ้ม ตุ้ม
ยืนนิ่ง
มอบ
ไร้ทางหนี
มอบอะไร